หอมเปร หอมเปรที่บ้านของฉัน ไม่ได้เก็บกินทุกวัน เพราะบางวันก็ต้มไข่กิน แต่ว่าวันนี้ จะป่นหรือเงียนบักเขือ มาเก็บหอมเป ไปใส่มักเงียนมะเขือ โอ้ มีมากเหลือ หอมเปรบ้านเรา ต้นก็งาม ใบก็ยาว เพราะเราเอาใจใส่ ปุ๋ยวัวนั้นใส เอาใจใส่ดูแลหอมเปร ผักชีฝรั่ง เขาก็เรียก เหมือนหอมเปร หอมเปร หอมเหมือนชื่อของเขา เอาไปทำกับข้าว กินยามเช้าก่อนไปทำงาน ขอให้ทุกคน จงมีความสุขเหลือล้น ปลอดภัยกันทุกทุกคน คลิปนี้ขอบายบาย สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ฟังเพลงเช้าๆ นะครับ ก็มาเก็บหอมเปไปใส่เงี่ยนมะเขือครับพี่น้องนะครับ ก็มีพอได้กินนะครับพี่น้องเนาะ พอได้ไปใส่ พอได้ไปซื้อเขาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฟังเสียงเพลงเพราะๆ แค่นี้นะครับเนาะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่หลายเด้อครับที่มาติดตามชมครับ คลิปนี้ บ๊ายบาย พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ